เป็นโรคไตเรื้อรัง จะกินอาหารโปรตีนอย่างไรเพราะ หมอคนหนึ่งไม่ให้กินข้าวกล้อง อีกหมอคนหนึ่งจะให้กินข้าวกล้อง <laughs> ไม่เหมือนกันนะหมอคนหนึ่งให้กินแต่เนื้อสัตว์ไม่ให้กิน พืชผักผลไม้หมออีกคนบอกว่าอย่ากินเนื้อสัตว์ ให้กินพืชผักผลไม้ <laughs> เออ นี่เป็นชีวิตจริงนะ ประเด็นของเรื่องนะฮะเราตอบในประเด็นนี้ประเด็นเดียวก่อนนะเป็นประเด็นที่สำคัญเหลือเกินนะ คนเป็นโรคไตเรื้อรัง ควรจะกินอาหารอย่างไรนะฮะ คำแนะนำที่แพทย์ให้เนี่ย มันมีสองรุ่นมีสองรุ่นไม่ใช่รุ่นของแพทย์นะ <laughs> รุ่นของข้อมูล รุ่นแรกๆเรายังไม่เคยมีข้อมูลในคน ว่า อาหารอะไรที่คนเป็นโรคไตเรื้อรังกินแล้วจะดีหรือไม่ดี เราจึงต้องไปอาศัยการคาดเดา เอาจากข้อมูลในห้องทดลอง เขาเรียกว่า extrapolation แปลไทยเป็นไทยว่าการจับแพะชนแกะ <laughs> หมายความว่ายังไง อย่างเช่น เรามีข้อมูลในจากห้องทดลองว่า โปรตีน หรือที่เราเรียกว่ากรดอะมิโนจำเป็นเนี่ย การที่ร่างกายจะสร้างเนื้อสร้างหนังได้เนี่ย มันจะต้องได้กรดอะมิโนจำเป็นมาครบถ้วนนะ อันนั้นเป็นข้อมูลประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเราก็รู้ได้ว่าอาหารบางอย่างเนี่ย มันมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนอยู่ในอาหารชนิดเดียว นะ อาหารบางอย่างมีกรดอะมิโนจำเป็นไม่ครบอย่างนมกับไข่เนี่ยมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน อยู่ใน อยู่ในตัวมันเอง แต่อาหารบางอย่างอย่างข้าวกล้องเนี่ยกรดอะมิโนจำเป็นไม่ครบมีโปรตีนมากนะข้าวกล้องเนี่ยมีโปรตีนมากแต่กรดอะมิโนจำเป็นไม่ครบนะฮะ อันนี้เป็นข้อมูลอันที่สองนะ ข้อมูลอันที่สามไม่ใช่ข้อมูลแล้วนี่เราก็เดาเอา extrapolation ก็คือการเดานะฮะ เดาเอาว่าถ้าเรากินอาหารที่มีกรดอะมิโนจำเป็นไม่ครบ ร่างกายก็จะใช้งานไม่ได้ก็ต้องเอาไปโยนทิ้งที่ไต ก็จะเป็นภาระให้ไตต้องขับทิ้ง เอาสามข้อมูลนี้มารวมกันก็เลยกลายมาเป็นคำแนะนำในยุคโน้นนะ ยุคที่เรายังไม่มีข้อมูลในคนจริงๆว่าคนเป็นโรคไตเรื้อรังควรจะกินอาหารโปรตีนคุณภาพสูง ไม่ควรจะกินอาหารโปรตีนที่มีกรดอะมิโนจำเป็นไม่ครบซึ่งเราเรียกอีกอย่างว่าโปรตีนคุณภาพต่ำความจริงคำเรียกนี้ไม่ถูกนะ <laughs> แต่ว่ามันสมัยโน้นเราเชื่ออย่างนั้น โปรตีนคุณภาพต่ำสมัยโน้นเราก็เชื่อว่าก็ได้แก่พืชทั้งหลาย ที่ไม่มีกรดอะมิโนจำเป็นครบ พืชที่มีกรดอะมิโนจำเป็นครบเท่าที่ผมนึกออกมีอยู่สองตัวแค่นั้นเองนะฮะหนึ่งก็คือถั่วเหลืองอันนี้มีครบนะฮะสองก็คือคีนัวนะฮะอย่างอื่นนี่จะขาดนู่นนี่นิดขาดนั่นหน่อยนะฮะ อย่างเช่นข้าวนี่ก็จะขาดไลซีนอ่า ไอ้ถั่วทั่วๆไปที่ไม่ใช่ถั่วเหลืองก็จะขาดเมไทโอนีนนะฮะต้องไปเอาจากงาเป็นต้นนะแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าการจะให้ได้กรดอะมิโนจำเป็นครบหรือไม่ครบเนี่ยอาหารธรรมดาเนี่ยเราไม่ได้ตะบันกินอย่างเดียวนะเช่นเราไม่ได้ตะบันกินข้าวกล้องอย่างเดียวในแต่ละมื้อเรามีอาหารมีกับข้าวด้วยถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นอาหารที่เรากินเนี่ยมันมีพืชที่หลากหลายแล้วร่างกายก็จะได้รับกรดอะมิโนจำเป็นครบเองนะเพราะร่างกายเขาเป็นคนเลือกดูดเอาของที่ไม่ที่เขาต้องการเข้าไปของไม่ต้องการเขาไม่ได้ดูดเข้าไปในร่างกายนะเขาปล่อยทิ้งเข้าไปทางอุจจาระนะ เพราะฉะนั้นที่เขาดูดเข้าไปนี่คือเขาคำนวณแล้วว่ามันพอดีพูดง่ายแล้วกันนะ อันนั้นเป็นเป็น ที่มาของคำแนะนำเดิมนะว่าอย่าไปกินข้าวกล้องอย่าไปกินพืชจะต้องกินเนื้อนมไข่เวลาเป็นโรคไตเรื้อรังจะได้โปรตีนระดับคุณภาพสูง